สนุกดีนะ ฝนพูดเหมือนจะทายใจพี่ชาย พี่เหมือนกัน พี่ก็เหมือนกัน อยากมาอีก วันหยุดวันไหนที่คุณพ่อว่างขอให้เรา เราขอให้คุณพ่อพามาอีกนะ เมฆบอกมีของอร่อยๆให้ทานตั้งเยอะ ฝนพูด ลุงวินกับป้านิดเขายึดแนวทางเกษตรกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้าไงล่ะน้อง เมฆอธิบายให้ฟัง ให้ฝนฟัง ดูสิปุ๋ยหมักก็ทำเอง ไม่ใช่ปุ๋ยเคมี เป็นการอนุรักษ์ดิน และน้ำด้วย หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว สักพักใหญ่ท้องฟ้ามืดครึ้ม และมีฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ฝนทำ ทำให้น้ำฝนไหลจากที่สูงลงมาใน ลงมาในสระน้ำ ลุงสนจับปลาที่ว่ายตามได้ ลุงสนจับปลาที่ว่ายตามน้ำมาได้หลายตัว แม่กับป้านิดช่วยกันรองน้ำฝนใส่แท็งก์น้ำขนาดใหญ่หลายใบเก็บไว้เอาไว้ใช้ดื่มนาน พ่อบอกว่าพรุ่งนี้พ่อตั้งใจจะพาไปเที่ยวน้ำตกก่อนกลับจะกลับบ้าน แต่ถ้าฝนตกอย่างฝนตกหนักอย่างนี้คงต้องงด เพราะถ้าไปเที่ยวอาจจะเป็นอันตรายจากน้ำที่ไหลแรงตามโขดหินก็จะมีตะไคร่น้ำทำให้ลื่นล้มได้ แม่จะบอกแม่แม้จะหมดหวังในการไปเที่ยวน้ำตกในตกในวันพรุ่งนี้ <coughs> นี้ แต่เมฆและฝนก็มีความสุขที่ได้มาเที่ยวบ้านป้า เที่ยวบ้านป้านิดและหวังว่าจะมาเที่ยวที่นี่บ่อยๆอีก ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ได้ชื่นชมกับธรรมชาติ ได้กินของที่ปลอดจากสารเคมี เมฆและฝนอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมธรรมชาติอย่างนี้บ้าง ขอบคุณครับ